สวัสดีค่ะผมก็น่าชื่อค่ะเหมือนในเกมSAKURASchoolSimulator ค่ะผู้ซึ่งวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นนักเรียน1วันนี่ค่ะ จะไปนำกันเลย ซึ่งตอนนี้เราต้องเข้าไปเอากระเป๋านะคะ เอากระเป๋าปุ๊บ ไปโรงเรียนกันเลย คนอื่นเขาเดินกันใช่ไหมแต่เราวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน โอเคเดินเอาแล้วกัน เดินเดินเหมือนเขา ทำไมเขาต้องเดินแบบนี้อ่ะ อ๋อ ให้มันเร็วใช่ไหม ก็เดินแบบนี้ อ่ะ ฉันเดินเร็วกว่า เกี่ยวอะไรด้วย เดินสับขา สับขา เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่เราอยู่โรงเรียนกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงข้างในโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน ตอนข้ามถนนมาละมันก็จะมีแบบว่าเดินได้เดินไม่ได้ใช่ไหม คนผู้หญิงที่เราเดินด้วยกันน่ะ เขาเดินไปเลยตอนที่แบบว่าติดไฟแดง แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรียนแล้ว เราก็จะเข้าไปในห้องเรียนกันเลย ก็เดินปกติอย่างที่เขาเดินนี่แหละ เดินเดินเดิน โอ้โห เดินกันเป็นแถวเลยข้างหน้าน่ะ โอเค ขึ้นไป ดูซิว่าห้องเรียนเราจะอยู่ไหน เชิบ เลี้ยวขวา โอเค จะถึงห้องแล้ว นี่ถึงแล้ว โอเค นี่ที่นั่งเรา คือ อะไรไม่รู้ โอเค เราก็จะวาร์ปไปตอนที่ครูมากันเลยนะคะทุกคน ครูมาแล้ว โอเค เราก็เตรียมตัวเรียนเลย มาปุ๊บเราก็จดเลยนะคะ ไม่มีใครจดเราจดก่อน จดก่อน ไม่มีใครจดเหมือนเราเลย เริ่มจดกันแล้ว บางคนก็ดูโทรศัพท์ บางคนก็นั่งเฉยๆ บางคนก็นอน บางคนก็เขียนเหมือนเรา โอเคนะคะทุกคนเราก็จะว้าไปคาบที่2กันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็มาคาบ2แล้ว ตอนนั้นครูก็ออกไปตอนนี้ครูเข้ามาใหม่ โอเค เตรียมจด โอเค จดเยอะหน่อย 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 เราไม่ได้นั่งฟังครูเราเขียนไปด้วยฟังไปด้วย โอเค เขียนอีก โอ้ my god ตัวเล็กกว่าเดิม โอเค ค่ะครู โอ้ครูลบเร็วมาก ต้องเขียนให้ทัน โอ้ โอเค เดี๋ยวเราวาไปตอนที่เรียนคาบนี้เสร็จกันเลยนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไปเรียนคาบอื่นกัน โอเคทุกคนเมื่อกี้ตอนนั้นน่ะ ตอนที่เรายังไม่เริ่มมาคลิปอ่ะ มีนักเรียนคนหนึ่งเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคุณ เขาอะเดินออกไปคนแรกเลย สงสัยรีบเกิน อุ้ย เขาเดินไปเป็นแถว เราก็ต้องเดินไปเป็นแถว ต้องเลี้ยวให้พร้อมกันนี่แหละ ความยาก โอ๊ย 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 ความยากของเกมซากุระถ้าจะเดินให้แบบว่าเหมือนกันน่ะ ต้องเลี้ยวพร้อมกันด้วย เอาสิ ก็จัดไปให้เลยค่ะ ผู้หญิงก็จะเดินช้ากว่าผู้ชายนะคะทุกคน เราก็เดิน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  เราอยู่ข้างหลังสุดเลยอ่ะคน โอ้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  มีดอกไม้ทานตะวันหลายๆอย่าง โอเค จะไปตามเพื่อนไม่ทันแล้ว โอเค เข้าแถวเหมือนเดิม อึ๊บ เลี้ยวเลี้ยว อุ้ย เราจะแบบว่าอยู่ใกล้ คนข้างหน้าเกินไป เราจะอยู่ใกล้คนข้างหน้าเกินไปไม่ได้ จะติดอยู่แล้วเนี่ย เราต้องเดินห่างๆหน่อย เราจะได้เดินแบบโอเคสบาย ไม่ต้องแบบว่า อึดอัด ถ้าเราเดินใกล้มันจะเดินไม่ค่อยได้ นะคะ มียิมต่อยมวยด้วย โอ้ my god มันก็มีคนอยู่ข้างในด้วย โอเคโอเคโอเคไปเข้าแถวเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปตามเพื่อนไม่ทันหรอก เฮ้ย เขาเริ่มวิ่งกันแล้วใช่ไหม เขาจะไปวิ่งใช่ไหม ใช่แหละ ถ้าเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เราก็จะได้วิ่งน้อยกว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่าเรามาทีหลัง เมื่อไหร่เราจะได้วิ่ง มานี่เดี๋ยวฉันเดินนำหน้าเอง ฉันเดินนำหน้าเอง ฮะ ขอทางเลยค่ะ เราต้องรีบไปเปลี่ยนชุด ก่อนที่พวกเขาจะมาย่ำเหยียบตรงนี้ เปลี่ยนแล้ว โอเค รอ ว่า โอเค พวกเธอต้องจากไหนกันเลย โอเค วิ่งเลย นิ่ง เราก็จะวิ่งแบบว่าแซงเพื่อน เฮ้ย ไม่ เราจะไม่ยอม ไม่ยอม สับขา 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 สับพื้นแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราจะสับขาไปสับพื้นนะคะ อึ๊บ โอ้ย ฉันจะไม่ยอม ฉัน เอ้า กำลังจะฉันจะนำหน้า มั้งแหละ แต่ คือวิ่งเสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้วแหละ น่าจะใช่ อึ๊บ ต่อไปก็วิชา เขาเรียกว่าวิชาอะไรอ่ะ ตรงนั้นไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวทุกคนไปดู เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองนะคะ โอเค ตอนนี้เราอ่ะจะวาร์ป เราจะวาร์ปไปที่อีกที่หนึ่งกันเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว นี่เรามาถึงก่อนใครด้วย โอเค เริ่มเร็วเลย เป็นไงล่ะคน เราจะสามารถพ่นไฟได้ด้วยนะคน โอเค เราก็ต้องแบบว่า ถ้าเรามาตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปเลย โอเค เราต้องเราแบบไหนหรอ เรายังไม่รู้เลย คือเราไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองพ่นไฟให้คนดูนะคะ หนึ่งสองถ้าเราเก็บ มันจะไม่มีจุด ดีนะไม่โดนใคร เฮ้ย โอเค ตอนนี้ จะหมดเวลาหรือยัง เราก็เดินไปมั่วๆซั่วๆนะคะทุกคน แล้วก็แบบว่า โอ้ เอ้ย คนเขาเปลี่ยนแล้ว เขาเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะ โอเค เกือบไม่ทัน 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 เฮ้ย เกือบไม่ทัน ตอนนี้เราไปกินข้าวกันค่ะ ถึงเวลาพักเบรกแล้ว โอเค ปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ต้องไปกินข้าว แต่ตอนนี้เราปิดคลิปแล้ว ก็ บ๊ายบาย